เอาละครับนี่คือตัว Celica จี ที โฟร์ นะฮะ เอกลักษณ์ที่สำคัญของ Pajero นะฮะในรุ่น gen แรกเนี่ยก็คือไฟกลมตอนนี้ผมนั่งอยู่ใน Volvo S หกสิบ ตอนนี้เข้ามาอยู่ใน Civic Type R นะฮะได้ไปแล้วฮะกุญแจเบนซ์อยู่นี่ หนึ่งเก้าศูนย์ อี เสียบครับ นี่คือเซลิก้าตัวเดิมๆนะฮะเขาบอกเป็นตัวเดิมๆเดิมจริงหรือเปล่าอ่ะดูนี่ เอส ที หนึ่งแปดสี่ อาร์ แล้วก็เครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง ห้า เอส Turbo เดิมๆเหมือนกันนะเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร มันเป็นรถสปอร์ตก็จริงแต่ว่าครั้งหนึ่ง Toyota เคยนำไปใช้เป็นรถแข่งในแรลลี่ชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู อาร์ ซี ชนะมาแล้วก็โมเดลนี้ชนะมาในในกลางปีของ ดับเบิลยู อาร์ ซี สิบหก ครั้งด้วยกัน เขาขึ้นราคาไว้ที่เว็บไซต์เนี่ย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ต้องบอกเป็นราคากลาง
ถ้าเป็นผมผมต่อราคา นะครับว่าจะเป็นราคาที่รับได้ขนาดไหนขึ้นอยู่กับ ในส่วนของส่วนประกอบความแท้หรือไม่แท้ขับสองหรือขับสี่ภายในอะไหล่เดิมหรือเปล่า
เอกลักษณ์ที่สำคัญของปาเจโร่นะฮะในรุ่น gen แรกเนี่ยก็คือไฟกลมแต่ว่าเบ้าเป็นเหลี่ยมมองแล้วเห็นถึงความคลาสสิกแล้วก็ถ้าดูภาพรวมข้างนอกเนี่ยโอ้โหเห็นถึงความบึกบึนนะฮะความเป็นเหลี่ยมของปาเจโร่รุ่นนี้รุ่นนี้เนี่ยลงแข่งดาก้าตั้งแต่ยุคแรก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ มาถึงยุค เก้าสิบ กลางๆนะครับแล้วก็ได้แชมป์มาทั้งนักแข่งฝรั่งเศสนักแข่งญี่ปุ่นก็ได้แชมป์กับ รถรุ่นนี้ราคาเขาบอกไว้ สอง แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
แต่ราคาสูงไปนิดนึง นะครับตรงนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเกิดมาเป็นเนื้อคู่กับเขาหรือเปล่าแต่สำหรับผมแล้วเนื้อคู่แบบนี้แพงไปหน่อยแม้ว่าสภาพรถจะจะสวย
นี่คือ Volvo S หกสิบ นะครับ ตัวที่ Volvo ใช้คว้าแชมป์ World Touring Car แล้วก็ วี แปด Supercar ก่อนหน้านี้ Scott McLaughlin ก็เคยขับคันนี้รถสีฟ้า ราคาขายนะฮะจาก ป้ายหน้าเว็บเนี่ยของเต็นท์รถรามอินทรากมสองนะซอยห้าแต่ก็บอกว่าถ้ามาติดต่อที่เต็นท์โดยตรงนี่ยังไงได้ลดราคาถูกกว่านี้แน่นอน ข้างในก็ทุกอย่าง เหมือนเป็น ไม่รู้สึกว่าเป็นรถ ห้าหก ปีมาแล้วนะฮะทุกอย่างมันยังดูทันสมัย modern นะฮะ
แต่ต้องยอมรับนะครับว่ารถคันนี้เมื่อซื้อมาแล้วสมรรถนะดี นะครับการใช้งานดีติดมือได้แต่ต้องดูในส่วนของการ service
ตอนนี้เข้ามาอยู่ใน Civic Type R นะ เป็น Civic รุ่นแรกที่ Honda เอามาทำ Type R Type R เนี่ยเหมือนกับเรื่องของการยกระดับ Performance ขึ้นมา ก่อนหน้านี้ Civic ไม่มีการทำ Type R ในใน ในรถรุ่น Civic นะฮะ มีในรุ่น เอ็น เอส เอ็กซ์ แล้วก็ Integra นี่เป็นรุ่นแรก แล้วก็คันนี้เจ้าของบอกว่าแต่งเต็มนะฮะ สตาร์ทเครื่อง
ในราคาเนี่ยต้องคนชอบจริงๆ แต่รถคันนี้เท่าที่ดูจากข้อมูลที่คุณปั๊มนำเสนอเนี่ยมันมันเต็มจริงนะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง เค ยี่สิบ สองพัน ซีซี ม้าไปเกือบเกือบสามร้อยตัว ถ้าไปปรับอีกเนี่ยมันไปอีกนะครับ
ครับตอนนี้ผมนั่งอยู่ใน เบนซ์ นะ Mercedes-Benz หนึ่งเก้าศูนย์ อี หรือว่ารุ่นที่เขารู้จักกันก็คือ ดับเบิลยู สองศูนย์หนึ่ง ครับ ทุกอย่างแทบจะเดิมหมดนะ มีเปลี่ยนพวงมาลัยเบาะริโคโล แอร์เย็นด้วย เข็มขัดนิรภัยก็มี เลขไมล์วิ่งไป สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถ้าพูดถึง หนึ่งเก้าศูนย์ อี นะฮะ มีตั้งแต่รถแข่ง ดี ที เอ็ม นะฮะ ที่เยอรมนี ก็คือ touring car เยอรมันเนี่ยก็โอ้โหตั้งแต่ยุค เก้าสิบ และเมืองไทยก็เห็น เห็นหลายตัวนะหลายคันนะที่มาแข่งที่สนามพีระในยุคยุค เก้าสิบ โอ้โหผมดูในเว็บเนี่ยราคาถือว่ามันมันหลากหลายมากนะฮะรถนะเบ้เลยครับ <laughs> โอ้โห
รถผม
มันมีตั้งแต่หนึ่งแสนไปถึงบางคันสวยๆนี่ขึ้นไปเกือบสามแสน
ตัวรถบวกทำสี ทำสองพันสามอีกภายในทั้งหมดเปลี่ยนวัสดุเปลี่ยนหน้าปัดเปลี่ยนทั้งหมดมีตัวเลขที่มันต้องจ่ายออกไปนะเกินเกินสองแสน
ว้าว
แต่ขายไม่ได้หรอกแต่ขายไม่ได้หรอก
โอเคไม่ขายนะฮะให้ดูเฉยๆถามเซียนก่อนซิ่งจบแล้วครับแต่ว่าถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ครับและยังไม่ได้กดติดตามช่อง
<laughs> ขายไม่ได้
Youtube ของ Tonkit สามหกศูนย์ นะรบกวนนิดนึงฮะเข้าไปกดติดตามกันหน่อยนะกด Subscribe กดกระดิ่ง Tonkit สามหกศูนย์ นะครับอยากที่จะฝากคำถามไปยังน้าเบ๊ดนะฮะหรือว่าอยากให้ผมไปดูรถรุ่นไหนซึ่งเคยเป็นรถแข่งดังในอดีตนี่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างคลิปได้เลยและเร็วๆนี้นะสำหรับใครที่กดติดตามนะจะมีของรางวัลพิเศษสำหรับแฟนๆถามเซียนก่อนซิ่งกับปั๊มธันยเดชมาฝากด้วยแหละครับ